สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ป้าแก้วพามาชม สวนพริกป้าแก้วนะคะ ถึงจะมีไม่เยอะนะคะ4ต้น นางก็ดกพอดูเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ป้าแก้วก็ได้กินตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือธรรมชาติล้วนๆที่เราไม่ได้ไปฉีดยาอะไรเลยนะคะ ทุกคน ก็ปุ๋ยก็ที่เหมือนป้าแก้วว่าฮอร์โมนอะฮอร์โมนไข่นั่นแหละค่ะ ก็ทำมาใส่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็จะต้นฝรั่งป้าแก้ว เนี่ยนางฟื้นแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ป้าแก้วพามาชมนี่ อะไรนี่อะไรนี่ เห็นไหมคะ เด็ดมาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นฝรั่งกิมจูป้าแก้วนะคะ เนี่ยป้าแก้วเด็ดจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เด็ดออกมาแล้วค่ะ ได้กินฝรั่งสดๆจากต้นนะคะ ก็พามาชมบรรยากาศในสวนเนาะ พาพี่ๆน้องๆพ่อแม่ พี่น้องทุกท่านมาชมบรรยากาศในสวนกล้วยป้าแก้วนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ดูกล้วยสิคะทุกคนค่ะ กล้วยป้าแก้วจะตกเครือหวีนะคะ หวีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าแก้วจะพาชมนะคะ นี่ไงคะ อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าเซียนนะคะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 20 หวีนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นู่นเลยป้าแก้วพาชม เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย กล้วยกำลังตกเครือ กล้วยชอบตกเครือหน้าแล้งค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นลูกหว้าป้าแก้วนะคะ ทุกคน จากลูกหว้าและตรงนี้ก็จะเป็น หอมนาคนะคะ กล้วยหอมนาคค่ะเพื่อนๆ นางก็จะเป็นต้นจะเป็นสีน้ำตาลออกแดงๆนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกกล้วยหอมนาคนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่มีความหวานเหมือนกันนะคะ มันก็ เผ่าพันธุ์ก็มาจากกล้วยหอมเหมือนกันค่ะ มีลูกคล้ายคลึงกันนะคะ แต่เขาเป็นลูกสีน้ำตาลแก่ๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะโซนนี้นะคะป้าแก้วปลูกเมื่อประมาณเข้าพรรษา นางก็ต้นโตเท่านี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศในสวน ป้าแก้วก็พาชมล้อชม ตรงนี้ก็จะเป็นหอมนาคเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เนี่ยค่ะสองต้นนี้นะคะ ทุกคน แต่นางไม่ค่อยเป็นสีน้ำตาลเยอะเหมือนอยู่ต้นเดียวนะคะ อย่างนี้นางจะเป็นสีน้ำตาลเยอะมากเลยค่ะ ต้นนี้เนี่ยค่ะ ต้นนี้นะคะ ตระกูลหอมนาคนะคะทุกคน แล้วก็ มาในโซนนี้นะคะ นางยังไม่โตนะคะ เล็บมือนางนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ตรงจะเป็นเล็บมือนางนะคะ เนี่ยละกอป้าแก้วยังมีเยอะนะคะ ใครต้องการลูกละกอนะคะทำส้มตำ มาเอาที่บ้านที่สวนป้าแก้วนะคะ บ้านลุงเหลือนั่นแหละค่ะนี่ค่ะ ก็ยังเหลือนี่นะคะ ยังเหลือเท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ ทุกคนแต่ก็เยอะนะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็น ละกอนะคะละกอ ส่วนต้นนี้นางดกจัดทุกคน นางดกจัดนางก็เลยเฉาคือต้นนี้นาง2 ปีแล้วค่ะ ต้นนี้2 ปีแล้วค่ะต้นที่ว่านางตายก็ไม่เป็นไรป้าแก้วคิดว่า ป้าแก้วขายได้ประมาณไป30 กว่าโลนะคะต้นนี้นะคะต้นที่เหี่ยวเนี่ยค่ะต้นที่ตายเนี่ย ขายไปประมาณ30 โลนะคะครั้งละ10 โลนะคะเพื่อนๆมาชมบรรยากาศและในโซนนี้ก็จะเป็นผักกาดนู่นคุณลุงอยู่นู่นค่ะเพื่อนๆ คุณลุงทักทาย FC หน่อยค่ะ นู่นนะคุณลุงโบกมือบอยๆอยู่ทางนู้นนะคะเพื่อนๆนี่ไงคะป้าแก้วก็พามาชม ตรงนี้ในโซนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะในโซนนี้นะ นางก็จะมีคะน้านะคะนู่นต้นคะน้าอยู่ตรงนู้นต้นเล็กๆนู่นนะคะคือคะน้านะคะ หลังจากนั้นมาก็จะเป็นผักกาดเขียวนะคะเพื่อนๆถัดนี้มาก็จะเป็นต้นกุ้ยช่ายนะคะ หรือว่าทางอีสานเรียกผักแป้นนะคะเพื่อนๆ แล้วต้นเล็กๆอยู่นั่นก็เป็นผักชีหอมนะคะทุกคน ส่วนโซนนี้จะเป็นหอมแดงนะคะ เนี่ยค่ะป้าแก้วจะปลูกหอมแดงนะคะทุกคนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ถ้าตรงนี้ปลูกหอมแดงได้ดีนะคะ ปีหน้าป้าแก้วจะขยายในโซนนี้นะคะ ในโซนดินตรงนี้จะขยายปลูกหอมแดงนะคะทุกคน กะว่าวางแผนไว้ประมาณสัก10 โลค่อยๆกระดึบไปนะคะ โซนนี้เนาะดูแล้วมันงาม และตรงที่เขียวๆนู่นเลยค่ะผักกาด นะคะทุกคนผักกาดเขียวนะคะอยู่ประมาณนางอายุประมาณ10 กว่าวันนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะFC ถามมาหลายท่านอยู่ ป้าแก้ว ปลูกผัก สวนครัวป้าแก้วใช้อะไรทำไมปุ๋ย ทำไมนางงามจังเลยนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นฮอร์โมนไข่นะคะทุกคนค่ะ ใช้ฮอร์โมนไข่หลังจากที่เรามาปลูกทำแปลงเอาปุ๋ยขี้วัวลงมาเทในพื้นดินของเรานะคะแล้วก็ขุดเป็นแปลง หลังจากนั้นมาเราก็ปลูกก็ทำสเลมมุงให้เหมือนตรงที่ลุงฝั่งกันนู้นนะคะ มุงสเลมให้ประมาณ3 หรือ 4 วันแล้วก็ดึงสเลมออกนางเริ่มโตนางเริ่มออกรากแล้ว ดึงสเลมออกมาก็ใช้ฮอร์โมนไข่พ่นนะคะอยู่ประมาณ10 วัน ตรงนี้นะคะนางโตงามมากเลยค่ะทุกคน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังใจเลยนะคะที่เข้ามาชมบรรยากาศในสวนป้าแก้วบรรยากาศวันนี้นะคะคลิปนี้เป็นรวมเลยค่ะเป็นภาพรวมเนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านขอให้มีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยปี 2568 นะคะหรือพุทธศักราช 2025 นะคะขอบคุณมากค่ะเฮงๆรวยๆกันสวัสดีค่ะ